สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่อง CHAN channel ได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ มีแต่หน่อไม้ล้วนๆเลยเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้อย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นผสมเลยหน่อไม้ล้วนๆ อืม แล้วก็ต้มหน่อไม้ใส่กับยะนางใส่กับหมักพริก หอมพี่น้องตะไคร้ หน่อไม้กับหน่อไม้ต้มมาแล้วพี่น้อง แกงแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ก็สิปรุงบานพี่น้อง ใส่สู้รสพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยสู้รส
โอ้หมดหอม ใส่เหลือละ อืม
แต่ว่าเกลือกับปลาร้าก็ใส่ใส่ไปแล้ว เห็นกันบ่ล่ะพี่น้องเลย บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องฝนก็ตกลิ่นๆ อืม ใส่ลงไปเลย ผัก ชะอมพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ่เผ็ดดีพี่น้องแกงแบบบ่เผ็ดปานใด แต่ว่าใส่หมักพริกหน่วยเอาพี่น้อง ตามด้วยแมงลัก หอมหมดได้พี่น้องเลย
มันเจียวมันปุ๊บมันดู
เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลยเกม
หอมดอกพี่น้องเลย
ใช่ป่ะมันเล่นตลอด
อะไร อะไร
โอเค บรรลุ เอา
มึงมาล็อกอะไรของกูเนี่ยโทรศัพท์
เดี๋ยว
ก็ล็อกแค่เกมอยู่ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเป็นล็อก
ใส่เอาใส่ข้าวเบื่อบานพี่น้อง
เอ๊ะอะไรวะ
ใส่ความเข้มข้น
ไลน์ไม่ได้
สิได้เหนียวพี่น้อง
มันล็อกหรือเปล่า
สีอาจจะจืดจืดจืดเนี่ยพี่น้อง
นี่ปวดขา
คนว่ากินเผ็ดก็มี
คือจำผิดแล้วไปล็อกไลน์
ใส่ข้าวเบื่อไปแล้ว หอมบานพี่น้อง
กดล็อกก่อน รูปลาย ที่ผมล็อกไลน์ให้ดูเลย นั่นเดี๋ยวเรา
ข้าวเบื่อน้อยก็จักพี่น้อง
มีได้
ซันเนี่ยมันกัดกันทีไรมันเป็นอย่างนี้ทุกที
มันขึ้นไงขึ้นคอ ดูได้ไปกัดแม่มันเนาะ
ห้องห้องแห้งเนี่ย
หืม
กัดกับแม่มันนะ
เอามาพริกน้อยใส่อีกกันพี่น้อง
วันนี้เป็นหนู เปลี่ยนก่อน เอาไหน ของแม่ไหนเอาไหน
เนี่ย
อันนี้
อืมอืม
เดี๋ยวลบก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปกับลูกค้า ลูกค้าหนึ่งหนึ่งพัน
มันห่วงกับข้าวเฉยๆที่ดื้อน่ะมันเลยกัดแม่ ไม่มีอะไรหรอก โอ้โหลูกค้าแม่ โอ้โห โหเรียงรายเลยอ่ะ
สุดท้ายเลยพี่น้อง ใส่มะพริกดิบ ได้มากิน เดี๋ยวพี่น้อง แกงหน่อไม้กับแกงหน่อไม้อีหลีดีพี่น้องบ่ได้มีแนวอื่นผสมเลย แกงหน่อไม้ล้วนๆ
อืม อืมกลางหลัง เลือดโคนี่ ย่าง แต่บอกย่างเลย
ง่ายๆพี่น้องหน่อไม้ก็ต้มมาแล้ว
เคี้ยวสี
เดี๋ยวบ่าวสันสิชิมเบิ่งบัด
กิน
อืม อีกาเหมาะขนาดนะ ชิมเบิ่งจาง เนาะ เร็ว
เอามาที่ลูกจะกิน
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งมันจาง
ไปโอ้มันก็ตักมาแค่นี้เนาะ
บอกมาชิมก้อนน้ำมันเนี่ยนะ คือว่าพี่น้อง ใส่หลายแสบหลายใส่อีกกัน
พอแล้ว
หืม
พอแล้วแต่หน่อไม้ขมเนาะ กินหืน
ว่าผมให้ดูให้ดู
แบบโอ้
กินไหม รอปะ กินไหมกินไป
พอแย่
เอา เอาพูดหมดเลย ไปกินไอ้นั่นน่ะขนมนั่นน่ะ
ลูกกวนประสาท
ที่อยู่ในถัง ได้ไหมอะ
เนาะได้กันแล้วพี่น้อง พี่น้อง แกงหน่อไม้ บ่ได้ใส่หยังเลยดิพี่น้อง <laughs> หน่อไม้ล้วนๆ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง CHAN channel นะเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ